สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะกับครูบีนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องเดิมนะคะก็ยังเป็นเรื่องส่วนประกอบต่างๆของร่างกายอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะวันนี้ครูจะสอนในเรื่องของอวัยวะภายในนะคะอ่านักเรียนลองมาดูกันนะคะ อ่า ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อ่าร่างกายของเรา my body นั่นเองนะคะต่อจากคาบที่แล้วนะคะ อ่าแต่วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของอวัยวะภายในนะคะอวัยวะภายในเป็นยังไงเรามาดูกันนะคะอวัยวะภายในก็คืออวัยวะที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองนะคะมีอะไรบ้างอย่างเช่นสมองนะคะกระดูกลำไส้นะคะไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะคะหัวใจนั่นเองนะคะแล้วก็ปอดแล้วก็กระเพาะอาหารนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งสมองนะคะสมองของคนเรานะคะจะอยู่ส่วนบนสุดของร่างกายก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะจะอยู่ภายในกะโหลกนะคะจะทำหน้าที่ควบคุมแล้วก็สั่งการการทำงานของร่างกายทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะอันที่สองก็คือหัวใจนะคะหัวใจนั่นเองนะคะหัวใจก็จะอยู่ภายในช่องอกนะคะค่อนไปทางซ้ายนะคะจะทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายนะคะหัวใจจะมีขนาดเท่ากำปั้นกำปั้นของตัวเองนะคะแสดงว่าครูก็คือจะมีหัวใจขนาดเท่านี้นักเรียนลองกำดูนะคะกำปั้นนักเรียนเท่าไหนหัวใจของนักเรียนก็จะมีขนาดเท่านั้นนะคะ อ่าหัวใจจะแบ่งออกเป็นสองซีกสองฝั่งนั่นเองนะคะก็คือฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนะคะซึ่งหัวใจจะแบ่งออกทั้งหมดเป็นสี่ห้องนะคะมีห้องไหนบ้างนะคะหัวใจห้องบนขวาฝั่งนี้นะคะหัวใจห้องล่างขวาหัวใจบนซ้ายนะคะแล้วก็หัวใจห้องล่างซ้ายนั่นเองค่ะสี่ห้องนี้ให้ใครไปบ้างหรือยังคะ อ่าต่อไปนะคะ ปอดนะคะปอดปอดก็จะอยู่ภายในบริเวณช่องอกของเรานะคะก็คือบริเวณนี้นะคะอ่านะคะแลกเปลี่ยนทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สเมื่อเราหายใจนะคะก็คือแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะลักษณะจะคล้ายกับฟองน้ำยืดหยุ่นได้นะคะมีสองข้างก็คือข้างซ้ายกับข้างขวานั่นเองนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะปอดของเราทำหน้าที่ในหายใจเข้าแล้วก็หายใจ ออกนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือหน้าอก อันนี้คือกระบังลมนะคะ ก็ปอดนะคะอ่านักเรียนลองดูนะคะภายภายในปอดจะมีถุงลมเล็กๆจำนวนมากนะคะทำหน้าที่รับก๊าซออกซิเจนจากการหายใจเข้าแล้วก็กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยการหายใจออก แสดงว่าเวลาเราหายใจออกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ออกไปใช่ไหมคะ หายใจเข้าเราก็เอาแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ อ่าต่อไปกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารก็อยู่บริเวณช่องท้องของเรานะคะทำหน้าที่ย่อยอาหารนะคะ ลักษณะจะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนปลายจะเชื่อมกับลำไส้เล็ก อันนี้คือส่วนปลายนะคะ ของกระเพาะอาหารจะเชื่อมกับลำไส้เล็ก อันนี้คือส่วนบนนะคะ ต่อไปลำไส้นะคะ ที่เชื่อมกับกระเพาะอาหารเมื่อกี้นะคะ อันนี้ลำไส้ใหญ่นะคะ ส่วนข้างในนี่คือลำไส้เล็กนะคะลำไส้ก็จะอยู่ภายในช่องท้องต่อกับกระเพาะอาหารเมื่อกี้นะคะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารนะคะ อาหารที่ถูกย่อยแล้วจะกลายเป็นอุจจาระนะคะ ต่อไป อ่าลำไส้เมื่อกี้เหมือนที่ครูบอกนะคะอ่าข้างในคือลำไส้เล็ก ข้างนอกคือลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะ อ่าลำไส้เล็กจะทำหน้าที่ย่อยอาหาร แล้วก็ดูดซึมสารอาหารเพื่อให้ผ่านไปในกระแสเลือด ส่วนลำไส้ใหญ่ก็ทำหน้าที่รับกากอาหารจากลำไส้เล็ก แล้วดูดซึมอาหารและแร่ธาตุเสร็จแล้วก็จะกลับกากอาหารออกเป็นอุจจาระออกทางทวารหนักนั่นเองก็คือจะออกทางนี้นะคะ ต่อไปนะคะ กระดูกนะคะ กระดูกอันนี้คือกระดูกของคนเรานะคะ กระดูกก็จะเป็นโครงร่างของร่างกายนะคะ ช่วยป้องกันอวัยวะในร่างกายของเรา ช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลองดูนะคะ หมายเลขหนึ่งคืออะไรสองสามสี่ห้าหกนะคะ เดี๋ยวลองทำพร้อมกันกับครูนะคะ ให้เวลาหนึ่งนาทีค่ะ อ่านั่นครูมาเฉลยก่อนเลยนะคะอ่ะหมายเลขหนึ่ง คืออะไรคะนักเรียนรู้ไหมอ่าหมายเลขหนึ่งก็คือสมองนั่นเองนะคะนี่ครูเฉลยให้หนึ่งข้อ ส่วนที่เหลือให้นักเรียนไปทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำลงในสมุดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของอวัยวะภายในร่างกาย เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ